สวัสดีครับผมนายกฤตภาส เทพทุ่งหลวงม ห้าทับสี่เลขที่หนึ่งครับ จะมาพูดการเชิญชวน โน้มน้าวใจการเชิญชวนเพื่อนๆไปอ่านหนังสือสามารถทำได้หลายวิธีโดยเน้นจุดเด่นของการอ่านหนังสือ ให้เพื่อนๆเห็นประโยชน์และความน่าสนใจ สร้างความ สร้างแรงจูงใจด้วยประโยชน์ของการอ่านเพื่อนๆเคยสังเกตไหมว่า แค่การอ่านหนังสือวันละนิดช่วย เพิ่มความรู้และพัฒนาตัวเองได้มากมาย เช่น ช่วยให้เราพูด คุยเรื่องต่างๆได้เก่งขึ้น มีความคิดสร้างสรรค์ และยังช่วยลด ความเครียดได้ด้วย ลองหาหนังสือที่ชอบมาอ่านด้วยกันไหม จะได้สนุก ไปด้วยกัน ขอบคุณครับ